YM1 เนม อโรยา ชินโชติเกษมค่ะ ความตัวเล็กมั้งคะ150พอดีเลยค่ะ พ่อให้กำลังใจค่ะ ตัวเล็กน่ารักค่ะ ตอนแรกพ่อก็ไม่สนับสนุนค่ะ คราวนี้หนูก็ นั่งคุยกับพ่อว่าเนี่ยพ่อเวทีแรกหนูแบบ ได้เข้ารอบ 24 คนนะ งั้นพ่อให้เวทีนี้เวทีเดียวค่ะ แล้วก็ทำให้เต็มที่อย่าทะเลถลายให้ตั้งใจเรียนไว้อย่างแรกเลยค่ะ ก็สนุกค่ะได้ประสบการณ์การเต้นเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เต้นอะไรเลย จะเป็นแบบพวกสายรำมากกว่า กดดันตอนเดินออกไปบนเวทีคนแรกให้เพื่อนติวเข้มหนักอีกนิดนึงค่ะอยากเป็นพิธีกรดิสนีย์คลับค่ะ เพราะว่าคุณแม่บอกว่ามันน่ารักดี ก็จะบอกแม่ว่าขอโทษที่หนูชอบดื้อค่ะ แล้วก็ไม่ฟังแม่ไม่ฟังพ่อทะเลถลายไปบ้างค่ะ ก็อยากให้พ่อเชียร์หนูอะค่ะ